วัสดีค่ะ วันนี้เตรียมส่งงานเทรลเลอร์ลากจูงให้ลูกค้า1คันนะคะ เทรลเลอร์คันนี้จะส่งให้ลูกค้าอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คันนี้จะส่งให้ลูกค้าฟรีถึงที่เลยนี่นะคะ อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ที่เดียวกันกับ อู่กับที่ร้านนะคะ อู่ที่ร้านก็อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เทรลเลอร์คันนี้นะคะ เทรลเลอร์สำหรับบรรทุกรถไถนะคะ ตัว L50 นะคะ ตัวนี้สำหรับบรรทุกรถไถตัว L50 นะคะ สเปคหน้ากว้างนะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ สเปคพื้นที่หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ 2 เมตรนะ แล้วก็ความยาวนะคะอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ2คาน4ล้อดุมล้อรถกระบะแบบนี้นะคะ2คาน4ล้อดุมล้อรถกระบะแบบนี้นะคะรองรับน้ำหนักนะการบรรทุกนะได้ถึง 4 ตันนะคะรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 4 ตันนะคะนี่นะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พร้อมเดินทางจะส่งให้ลูกค้าแล้วนี่นะ สเปคที่แจ้งนะคะ2x 5นะคะ ไม่รวมท้ายลาดตรงนี้นะคะ ไม่รวมท้ายลาดตรงนี้ตรงนี้เราเพิ่มเติมเสริมให้นะคะ ตรงนี้ท้ายลาดตรงนี้เราเพิ่มเติมเสริมให้นะคะ ท้ายลาดตรงนี้ความยาวอยู่ที่ 30 เซน30 เซนนะคะ30 เซนนะคะนี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นลงนะ บันไดขึ้นลงตรงนี้นะคะ บันไดก็ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลย ชุดไฟนะคะมีให้ครบนะ ชุดไฟมีให้ครบเหมือนเดิมนะคะ ชุดใส่ไฟนะ เดินสายไฟ ติดตั้งชุดไฟท้ายนะคะ ดวงใหญ่ๆแบบนี้นะ มีให้ครบเหมือนเดิมพร้อมเดินสายไฟที่ตัวรถให้เรียบร้อยนะคะ ที่ตัวรถเทรลเลอร์นะคะ เดินสายไฟให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ โอเค หน้าร้านของเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ไทรโยคน้อยทางขึ้นทองภูมิสังขะเลย อยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากติดต่อหรือว่าดูผลงาน อยากมาชมผลงานนะ ขึ้นมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ขึ้นมาเยี่ยมชมดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ มาเยี่ยมชมดูที่หน้าร้านได้เลย หน้าร้านอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ทางขึ้นทองผาภูมิสังขะนะคะ ทางขึ้นทองผาภูมิสังขะนะ งานเทรลเลอร์นะคะ ขึ้นใหม่ทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ งานขึ้นใหม่หมดทุกคันตามสเปคตามต้องการที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ สีก็สามารถเลือกได้ทุกคันนะคะ สีสามารถเลือกได้ทุกคันนะคะ สั่งงานนะคะ ลูกค้าสั่งงานนะคะ 7-15 วันพร้อมรับรถได้เลยนะคะ 7-15 วันรับรถได้เลย จะรับงานเองหน้าร้านก็ได้ หรือว่าให้ทางร้านจะส่งก็ได้นะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ ส่งงานเทรลเลอร์ลากจูงให้ลูกค้า1คันนะคะ อยู่อำเภอพนมทวนนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เทรลเลอร์ขนาดบรรทุกรถไถยันม่านะคะ ยันม่า นี่นะคะ ตัวนี้ความยาวเทรลเลอร์นะคะ อยู่ที่ 2 เมตรนะคะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ 2 เมตร แล้วก็ความยาวเทรลเลอร์อยู่ที่ 5 เมตรนะคะ โอเค รถไถขนาดกลางนะคะ ใช้บรรทุกเป็นเทรลเลอร์ตัวนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ